สวัสดีค่ะท่านที่คือวันจันทร์มาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะถ้าหากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจนะคะก็รับเอาแต่สิ่งที่ทำให้มีความสุขทำให้สบายใจค่ะแต่ถ้าหากว่าอะไรที่ไพ่เตือนพอจะนำไปปฏิบัติได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะชาววันจันทร์ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะดวงของท่านจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นที่การงานค่ะ การงานขึ้น ราชาดาบนะคะราชาก็คือความยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าดาบทุกใบทุกอย่างนะคะที่ขึ้นดาบนะคะถือว่าคือปัญหาและอุปสรรคนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานให้ระมัดระวังการทะเลาะกันโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังทางด้านอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะความเชื่อมั่นในตัวเองมีนะคะแต่ถ้ามากเกินไปก็จะกลายเป็นดื้อเป็นรั้นนะคะไพ่จะแนะนำประมาณนี้ไปต่อไปนะคะทางด้านการงานขึ้น Three of Wands นะคะสามไม้เท้าค่ะสามไม้เท้านี่คือการเดินทางการหางานใหม่การอธิษฐานจิตจากหน้าไพ่นะคะอาจจะเบื่อกับงานเดิมเบื่อกับสิ่งที่ทำเบื่อกับธุรกิจตัวเดิมอยากหางานเพิ่มงานเสริมหรืออยากเดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศนะคะงานที่ทำอยู่ตรงนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะเนี่ยเพราะว่าสามสามไม้เท้านี่คือการเดินทางคือการหางานและจากหน้าไพ่นี่คือการอ้อนวอนหางานใหม่นะคะหาสิ่งที่คิดว่าจะทำให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้อ่ะต่อไปนะคะ ขึ้นสิบไม้เท้าค่ะสิบไม้เท้านี้นะคะจากหน้าไพ่นี้นะคะจะเป็นว่าภาระงานที่มันรุมเร้ากับท่านที่ท่านไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้นะคะงานนั่นก็มางานนี่ก็มารู้สึกว่ามันรุมอยู่ที่เราคนเดียวเราต้องทำคนเดียวเราต้องแก้ปัญหาคนเดียวเรารู้สึกว่าเราไปไม่รอดเราไปไม่ไหวนะคะหรืออีกอย่างนะคะธุรกิจของท่านขยายตัวเร็วเกินไปนะคะท่านไม่ค่อยขยับไม่ค่อยไปทีละสเต็ปนะคะแต่ว่าท่านไปแบบรวดเร็วไปแบบใหญ่เกินนะคะทำให้ท่านเครียดค่ะไปไม่รอดนะคะพลังงานใบต่อไปค่ะขึ้นหกเหรียญค่ะหกเหรียญนี้นะคะจากที่เครียดเครียดมาถ้าทางด้านการงานนะนะคะก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเนี่ยเงินก็จะเริ่มเข้ามาเพื่อนฝูงนะคะก็จะเริ่มเข้ามาลูกค้าก็จะเริ่มเข้ามาหานะคะความเป็นจริงเริ่มจะขยับเข้ามาหาท่านนะคะ ใบต่อไปนะคะทางด้านการงานค่ะ ได้เก้าเหรียญค่ะเก้าเหรียญเห็นไหมคะคือความสุขความสบายความสมหวังแล้วนะคะจากที่ท่านผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายนะคะตอนนี้ท่านมีความสุขทางด้านหน้าที่การงานของท่านนะคะใบแรกนี้ขึ้น ราชาดาบ ใบต่อมาสามไม้เท้าคือการอยากเริ่มต้นอ้อนวอนขอให้ผ่านปัญหาอุปสรรค สิบไม้เท้าความยุ่งอิรุงตุงนางที่เข้ามา ทางด้านหน้าที่การงานไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรรวมทั้งงานส่วนตัวด้วยนะคะ ใบต่อมาหกเหรียญหกเหรียญทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเริ่มจะผ่านปัญหาอุปสรรคใบสุดท้ายนะคะเป็นเก้าเหรียญค่ะเก้าเหรียญหน้าที่การงานดีมีความมั่นคงนะคะเหมือนกับว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคนะคะแต่ว่าท่านสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ท่านสามารถแก้ปัญหาได้ค่ะถือว่าการงานดีนะคะ ชาววันจันทร์ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงินนะคะว่าการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะมีอะไรต้องอ่าระมัดระวังหรือว่ามีอะไรที่จะทำให้ดีอกดีใจได้บ้างค่ะพลังงานใบแรกนะคะขึ้น สี่ดาบค่ะ สี่ดาบเห็นภาพนะคะนั่งรอคอยนิ่งค่ะการเงินช่วงนี้นิ่งนะคะมีแต่การรอคอยรอคอยว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ปัญหาอุปสรรคจะผ่านไปนะคะการเงินในช่วงนี้ถือว่านิ่งมากนะคะแทบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยค่ะ ใบต่อไปค่ะขึ้น สิบถ้วยค่ะสิบถ้วยให้ระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะโดยเฉพาะกับสิ่งที่ ปรนเปรอตัวเองให้ความสุขกับตัวเองซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นมันเป็นเป็นไปในทางฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ชาววันจันทร์ในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังรัดเข็มขัดตัวเองนะคะ อย่าใช้จ่ายเงินไปในสิ่งที่ มันไม่เกิดประโยชน์นะคะใช้ไปแบบเพื่อสนองความต้องการของตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีความสุขแต่มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะคะมันเป็นลักษณะของฟุ่มเฟือยนะคะสุรุ่ยสุร่ายค่ะ ใบต่อไปนะคะขึ้นเด็กถือไม้เท้านะคะเด็กถือไม้เท้าคือคนเก่งที่คนที่รู้จักทำมาหากินรู้จักว่าจะเดินทางไหนไปแบบไหนอย่างไรนะคะเนี่ยเป็นคนที่การเงินหาเก่งนะคะมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นะเด็กถือไม้เท้า ใบต่อไปค่ะขึ้น ห้าดาบค่ะ ห้าดาบดูจากไพ่เลยนะคะว่าไม่ไหวแล้วการเงินช่วงนี้นะคะหนี้สินพรุงพรัง หนี้สินมากเกินตัวเกินกว่าที่จะจ่ายได้นะคะจากหน้าไพ่ปัญหารุมเร้าปัญหารุมรุ่มร้อนนะคะ แล้วใบสุดท้ายจะดีไหมนะคะ ใบสุดท้ายเป็นราชินีไม้เท้าค่ะ ราชินีไม้เท้าการเงินเริ่มจะดีขึ้น แต่ว่าด้วยว่าสี่ใบแรกมันเป็นปัญหาหนักสำหรับท่านนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะมีเงินก็จริงนะคะะเด็กถือไม้เท้าขึ้นมา แต่ว่ามันปัญหามันยังรุมเร้าท่านอยู่นะคะ ใบสุดท้ายเป็นราชินีดาบนะคะ การเงินสำหรับชาววันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องต้องประหยัดต้องรัดเข็มขัดต้องระมัดระวังตัวเองดีๆ เพราะว่าปัญหามันเยอะมากทางด้านการเงินค่ะ อาจจะเป็นหนี้สินที่สะสมมานานนะคะหนี้สินพรุงพรัง อาจจะเกิดจากการขยายธุรกิจเหมือนกับต่อเนื่องจากการงานก็ได้นะคะ แล้วท่านกำลังรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาววันจันทร์นะคะ สุขภาพของท่านนะคะ พลังงานใบแรกค่ะขึ้น The Hierophant ค่ะ Hierophant บอกเลยว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุยืนยาวค่ะ ถือว่าเป็นโชคดีนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ อาจารย์จับต่อสักใบนะคะหนึ่งดาบค่ะหนึ่งดาบนะคะ จะตีความหมายว่าท่านใดที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะเคยนอนโรงพยาบาลอยู่ในช่วงพักฟื้นตอนนี้กำลังจะดีขึ้นนะคะหนึ่งดาบคือการเริ่มต้น เริ่มต้นที่อาจจะยากลำบากหน่อย ถ้าหากว่าเป็นสุขภาพย่ำแย่มากๆเลยถึงขั้นว่าต้องนอนโรงพยาบาลผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันจะดีขึ้นท่านจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บตรงนั้นค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะ ชาววันจันทร์มีโชคมีลาภบ้างไหม ขึ้นราชินีถ้วยค่ะ ราชินีถ้วยถือว่ามีโชคมีลาภนะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่ไพ่เงินแต่ก็เป็นไพ่ดีค่ะ มีโชคมีลาภนะคะ เป็นโชคเป็นลาภแบบฟลุกๆค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะ ว่าไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง พลังงานใบแรกนะคะ บอกว่า rest and rejuvenation นะคะไพ่จะบอกว่าให้ท่านหาเวลาพักผ่อนนะคะ โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม การสงบจิตสงบใจ คือบางครั้งปัญหามันอาจจะมาเยอะแยะมากมายรุมเร้าตัวตนนะคะ จิตใจของท่านจนท่านไม่ไม่สามารถจะหาทางออกให้กับท่านได้นะคะ ไพ่จะแนะนำนะคะ ไพ่จะแนะนำว่าให้ท่านลองปฏิบัติธรรมดู นั่งสมาธิดูนะคะ เผื่อว่าในช่วงที่จิตใจเราสงบปัญญามันจะเกิด สิ่งดีๆมันจะเข้ามานะคะ ปัญหาต่างๆจะลุล่วงด้วยนะคะ ก็ให้ให้ทำจิตใจให้สงบนะคะ ไพ่ใบนี้ตั้งสติมีเวลาก็ไปปฏิบัติธรรม ทำบุญ หรือว่าทำตามศาสนาของท่านตามความเชื่อของแต่ละท่านค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะ บอกว่า The Temple Path นะคะ The Temple Path นี้หมายถึงเส้นทางสู่วัดหรือเส้นทางสู่ความสงบนะคะ อาจจะต่อเนื่องมาจากไพ่ใบนี้ไหมคะ ที่บอกว่าให้ท่านหาเวลาปฏิบัติธรรม หาเวลาฝึกจิตของท่าน และเส้นทางใบนี้บอกว่าถ้าท่านสามารถทำได้นะคะ ความสว่างสดใสของชีวิตเห็นไหมคะ แสงสว่างนี้จะทำให้ชีวิตท่านมีความสุข ท่านสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ ความสุขจะเริ่มเข้ามาสิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาค่ะ ใบต่อไปนะคะ จากไพ่ Oracle นะคะ บอกว่า anxiety นะคะ คือความวิตกกังวล ไพ่จะแนะนำว่าให้ท่านลบความวิตกกังวลทุกอย่างออกจากจิตใจของท่านให้ได้นะคะ บางอย่างมันเป็นความกังวลที่มันยังไม่เกิดขึ้น แต่เราคิดไปก่อนแล้วว่ามันน่าจะเกิดแบบนี้มันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ทำให้ตัวเราเครียดนะคะไพ่จะแนะนำว่าให้พยายามตัดความวิตกกังวลออกไปทำจิตใจให้สงบเหมือนอย่างไพ่สามใบแรกที่แนะนำนะคะว่าให้มีสมาธินะคะให้จิตใจสงบ หาทางนะคะหาทางที่จะทำให้ตัวเองสงบให้ได้ แล้วความวิตกกังวลที่ท่านกุมขมับอยู่ตรงนี้มันจะผ่านไป ความดีจะเข้ามาสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ เมื่อท่านสามารถตั้งหลักตั้งสติได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูคำแนะนำจากไพ่สามก๊กนะคะ ว่าไพ่สามก๊กขึ้นอะไรบ้าง พลังงานใบแรกนะคะ ขึ้นว่าสงบสุขนะคะ บ้านเมืองนะคะ บ้านเมืองหลังจากผ่านพ้นสงครามไปแล้วนะคะ ก็คือความสงบสุขนะคะะก็คือสงครามสงบ บ้านเมืองก็สงบสุขตามไปด้วยนะคะ ถ้าท่านเคยอ่านเรื่องสามก๊กเนาะท่านก็จะนึกภาพออกนะคะว่าในสมัยนั้นประเทศจีนกำลังวุ่นวายนะคะอย่างเป็นก๊กเป็นเหล่ามีสามก๊กนะคะเมื่อสงครามสงบแล้วนะคะความสงบสุขมาสู่ประชาชนแต่ไพ่ก็ยังเตือนว่าในความสงบนั้นอาจจะมีอันตรายหรือมีภัยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ให้บอกว่านะคะไพ่จะบอกว่าให้ท่านเตรียมตัวให้พร้อมเสมอนะคะให้ระมัดระวังอย่างเช่นตอนนี้เราอาจจะมีเงินนะคะมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะแต่ก็อย่าให้หลงระเริงกับสิ่งนั้นนะคะให้เตรียมพร้อมเสมอว่าถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราจะแก้ไขอย่างไรเราจะจัดการกับชีวิตอย่างไรนะคะไพ่จะแนะนำประมาณนี้ค่ะ ใบต่อไปนะคะมือที่มองไม่เห็นค่ะไพ่ใบนี้นะคะมืดนะคะเป็นความมืดค่ะเหมือนกับว่ามันมีพยานอันตรายหรือว่าสิ่งที่เราไม่สามารถจะรู้ได้นะคะไพ่จะเตือนว่าให้ระมัดระวังภัยที่จะเข้ามาแบบเราไม่รู้ตัวนะคะอาจจะเกิดการเขม่นกันขึ้นนะคะหรืออาจจะเกิดจากความอิจฉาริษยาหรืออาจจะเกิดจากความแข่งขันกันนะคะเป็นภัยที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอาจจะเกิดจากคนที่เคยรักใคร่กันเป็นเพื่อนกันเป็นสามีภรรยากันนะคะเป็นญาติพี่น้องไพ่ใบนี้ตีความหมายได้หมดเลยนะคะเพราะว่าคำว่ามือที่มองไม่เห็นนี้นะคะเนี่ยมือที่มองไม่เห็นเป็นภัยอันตรายที่เราไม่อาจจะระบุได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในสิ่งที่พูดระมัดระวังในสิ่งที่กระทำนะคะก็คือ ทำอะไรออกไปหรือพูดอะไรลงออกไปนะคะทำอะไรลงไปพูดอะไรออกไปนะคะความลับไม่มีในโลกค่ะไพ่จะเตือนแบบนี้ พลังงานใบสุดท้ายคือประมาทนะคะประมาทไพ่จะบอกว่าท่านอย่าได้ประมาทนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอนะคะความประมาทเป็นบ่อกเกิดของความหายนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะหรือเรื่องความรักเรื่องการเงินทุกอย่างเลยนะคะถ้ามีความประมาทเกิดขึ้นนะคะความหายนะย่อมเกิดขึ้นได้ค่ะ นี่คือดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะก็จะดูทางด้านการงานการเงินสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะคะส่วนความรักเดี๋ยวอาจารย์จะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นคลิปพิเศษอีกครั้งหนึ่งค่ะไพ่ก็แนะนำท่านตามที่อาจารย์พูดไปแล้วนะคะอะไรที่พอเป็นไกด์ไลน์ได้หรือนำไปปฏิบัติได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก่อนจะจบการพยากรณ์นะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ